ทำไมประเทศไทยจนป่านนี้แล้วเนี่ยยังต้องใช้ราคาอ้างอิงสิงคโปร์ในขณะที่น้ำมันเนี่ยมันกลั่นอยู่ที่เมืองไทยไอ้150 ล้านบาทต่อวันเนี่ยมันไปเข้ากระเป๋าใครตรงนี้ทำไมไม่แก้ไขครับมันมีเหตุผลอะไรที่ณวันนี้เนี่ยราคาน้ำมันไบโอดีเซลซึ่งตอนนี้เนี่ยมันขึ้นไปเกือบ60 บาทแล้ว
ครับ
มันมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเอาของแพงมาผสมของถูก
ทบทวนข้อเรียกร้องอีกสักครั้งสิครับวันนี้ครับ
วันนี้จริงๆแล้วสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับเราไม่ได้มีข้อเรียกร้องในการที่จะให้ลดราคาน้ำมันแล้วนะครับเพราะว่ามันเลยระยะเวลาที่เราคุยกันมานานแล้วกว่า 4 เดือนแล้วนะครับที่เราเรียกร้องให้ทางรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเนี่ยได้พิจารณานะครับ ปรับลดไม่ว่าจะเป็นภาษีสรรพสามิตนะครับหรือ ราคาหน้าโรงกลั่นนะครับว่าคิดจาก เปลี่ยนแปลงได้ไหมทำไมต้องไปอ้างอิงราคาสิงคโปร์นะครับรวมถึง น้ำมันไบโอดีเซลนะครับแล้วก็เอทานอลนะครับที่เอามาผสมใน น้ำมันเป็นสูตรผสมแล้วก็ทำให้ราคาน้ำมันมันแพงขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยมีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเองเรามาขับไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางกลุ่มผู้ประกอบการนะครับรวมถึงประชาชนทั่วไปนะครับเราก็เดือดร้อนมาจากสถานการณ์โควิด
ครับ
ทุกคนตกงานเดือดร้อนนะครับ มีความรู้สึกว่าโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ยมันไม่เป็นธรรมนะครับถ้ากระแสเรียกร้องมาเราก็พร้อมที่จะจัดในลักษณะลงถนนนะครับ โดยใช้ประชาชนโดยใช้คนเป็นหลักไม่ได้ใช้รถไม่ได้มีการขับเคลื่อนอะไรลักษณะแบบนี้ต่อไป
แต่หมายถึงว่าเราคงจะไม่เป็นแกนนำมาจัดการชุมนุมอะไรในลักษณะนั้นแต่ถ้ามีใครคิดว่าเดือดร้อนแล้วเราก็พร้อมที่จะเข้าร่วมผมเข้าใจถูกไหมฮะ
พร้อมที่จะเข้าร่วมหรือพร้อมที่จะเป็นแกนนำด้วยครับ ทั้งสองอย่าง
ครับทีนี้เอาแหละแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้เรียกร้องอะไรแล้วเพราะว่าคิดว่าโอ้โหให้โอกาสมาหลายครั้งแล้วก็ไม่สำเร็จเนี่ยแต่ว่ากระทรวงพลังงานเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปดูให้
นะครับ
ยังมีช่องไหนที่จะพอจะให้โอกาสให้กระทรวงเข้าไปประเมินได้ไหมครับเพราะว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกมันก็พุ่งขึ้นไปไม่หยุดนะ90 กว่าต่อบาร์เรลแล้วนะครับแล้วก็ที่จริงก่อนหน้านี้เขาก็พยายามจะทำมาเรื่อยๆพยายามจะปรับสูตรน้ำมันให้เป็น
ครับ
B7 เพื่อจะตรึงไว้ไม่เกิน28ล่าสุดก็ปรับมาเป็น B5 แต่ก็ไม่เกิน30อยู่ดีนะแล้วเงินต่อเดือนที่จะต้องใช้จากกองทุนเนี่ยก็ 7,000 กว่าล้านผู้ประกอบการ จะมีมุมไหนที่พอจะเข้าใจกระทรวงพลังงานได้บ้างไหมครับ
ผมเรียนคุณวรวิทย์อย่างนี้นะครับ โครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ย ที่ราคาน้ำมันตลาดโลกเนี่ยมันขึ้นอันนั้นเนี่ยจริงส่วนหนึ่งนะครับส่วนหลักเลยที่โครงสร้างราคาน้ำมันที่เราเรียกร้องไปจนป่านนี้เนี่ยเรายังไม่ได้คำตอบผมต้องฝากทางพิธีกรนะครับคุณวราวิทย์ได้ช่วยติดตามสอบถามเพราะว่าเราสอบถามไป2ข้อจนป่านนี้เนี่ยเรายังไม่ได้คำตอบจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและผู้บริหารของกระทรวงพลังงานคือข้อหนึ่ง
ครับ
ทำไมประเทศไทยจนป่านนี้แล้วเนี่ยยังต้องใช้ราคาอ้างอิงสิงคโปร์ในขณะที่น้ำมันเนี่ยมันกันอยู่ที่เมืองไทย กันอย่างนี้มานานแล้วนะครับ25 ปี
ครับ
ทุกรัฐบาลนะครับแต่ว่า นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาที่เป็นรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับมาจากกลุ่ม พูดง่ายด้านพลังงานโดยตรงท่านต้องมีความรู้ในด้านนี้แล้วควรที่จะมาแก้ไขในเรื่องนี้ ถ้าสมมุติเราเลิกวันนี้ในการที่จะไปอ้างอิงราคาน้ำมันสิงคโปร์เนี่ยราคาน้ำมันเนี่ย ที่มันไม่มีค่าขนส่งอยู่จริง ไม่มีค่าอินชูรันอยู่จริงไม่มีค่าสูญหายอยู่จริงตรงนี้เนี่ยประมาณ1 บาทต่อลิตรน้ำมันวันหนึ่งเราใช้150 ล้านลิตรนะครับต่อวันทั้งดีเซลทั้งเบนซินก็หมายความว่าไอ้150 ล้านบาทต่อวันเนี่ยมันไปเข้ากระเป๋าใคร นะครับเดือนหนึ่ง 4,500 ล้านเดือนหนึ่ง 50,000 ปีหนึ่ง 54,000 ล้าน ตรงนี้ทำไมไม่แก้ไขครับ หยุด คิดราคาหน้าโรงกลั่นจากสิงคโปร์
ครับ
แล้วมาคิดราคาหน้าโรงกลั่นที่ไทยมันก็จะหายไป1 บาททันทีข้อ2ฝากไปถามอีกเช่นกันนะครับว่ามันมีเหตุผลอะไรที่ณวันนี้เนี่ยราคาน้ำมันไบโอดีเซลนะครับ B100 ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันขึ้นไปเกือบ60 บาทแล้ว
ครับ
มันมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเอาของแพงมาผสมของถูกนะครับวันนี้ถ้าเราตัดไบโอดีเซลออกไปนะครับ น้ำมันดีเซลอย่างเดียวเนี่ยนะครับจะลดไปแทบจะ4 บาทต่อลิตรเลย นะครับอันเนี้ย2ข้อเนี่ยที่เราอยากให้ทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้ช่วยออกมาตอบ
ครับ รวมถึงภาษีสรรพสามิตด้วยไหมครับมีคำถามกับเรื่องภาษีสรรพสามิตไหมครับ
แล้วก็แก้ไขกับเรื่องนี้
5.99 ณขณะนี้
ภาษี ครับมันก็สูงไปครับแต่ว่าถ้าท่าน ไม่แตะภาษีสรรพสามิตก็ได้เพียงแต่ว่าท่านเอาคิดราคาหน้าโรงกลั่นประเทศไทยนะครับกับเอาไบโอดีเซลออกน้ำมันดีเซลมันลงไปทันที4
ไป
บาทเลยครับต่อลิตร
ครับ ครับครับเอาละครับ
ทำตรงนี้ก่อนครับ
ครับ
สรรพสามิตว่ากันทีหลังก็ได้ครับ